เห็ดไข่
แม่น
ที่ว่าไปตำป่นบ่ครับแม่โอ้นี่นี่นี่
แม่นจ้ะ เฮ็ดไข่เฮ็ดเพิ่ง
ถาดจักบาทแม่เห็ดไข่นี่
ถาดละสองร้อยถาดละร้อยจ้ะถาดละห้าสิบ
ถาดละสองร้อยงดงามๆนี่ถาดละสองร้อย สองร้อยสองร้อยอันนี้ถาดละ
อันนี้ถาดละร้อยอันนี้ห้าสิบ
ร้อย อันนั้นห้าสิบ
ซุ่มนี่ห้าสิบสี่สิบ
ซุ่มนี่ห้าสิบสี่สิบเฮ็ดละโงกแล้วแม่
เฮ็ดละโงกอันแปดสิบบาท
แปดสิบบาทโอ้ยลาดฟาดเลย เบิ่งเอาเด้อจะเฮ็ดหยังแหน่เป็นเฮ็ดหยังบาดนี้
อันนั้นเฮ็ดเพิ่งขมจ้ะ
เฮ็ดเพิงขม ถาดจักบาทแม่เพิงขม
ถาดละสี่สิบค่ะ
สี่สิบ สี่สิบสี่สิบ สามถาดร้อยก็ให้ นี่ครับลาดฟาดเลย บรรยากาศทางริมทางครับพี่น้อง คึกคัก โอ้นี่ครับเต็มลาดฟาดเลยทางพุ่นเฮ็ดครับเฮ็ดเฮ็ด พุ่นจักแม่นเฮ็ดหยังแน่พุ่นครับรถจอดลาดฟาดเลย เส้นทางไปตะการครับก่อนฮอดศูนย์โควต้าครับ เลยบันย่างสะเดามา นี่ครับก่อนฮอดนี่ครับศูนย์ โควต้า ตะการนะครับผม ฟังทางพุ่นเฮ็ดเฮ็ดครับอายะเลย รถหลายครับเดี๋ยวสิย่างขามไปเบิ่งเด้อ คุณครับ
เฮ็ดปวกไก่น้อย
เห็ดปวกไก่น้อย ไก่น้อยไก่น้อยไก่น้อย
วัน
ถาดละห้าสิบบ่แม่
แม่น
โอ้ อุ้ย กำลังเศร้าอยู่กับมี่
<laughs> เปล่า
หาเองเลยบ่ยาย
แม่น
โอ้
หา
คือเก่งนะครับ หาเองมาขายเองบ่อมบาดนี้
แม่นมาขายบักม่วงขายอัน
อืม
จุดจีจุดอันโปมมันหันเบิดแล้ว
ขายเบิดแล้วห่วยมากว่าท่านกุจี
แม่ ที่โปม
จิโปมก็มีโอ้ เหลือแต่เฮ็ดบวกไก่น้อย
เหลือแต่เฮ็ดปวกน้อย
หามาเองเลย
แม่น
นี่ครับหามาเองเลยนะครับคุณยาย
หาอยู่เฮือนหน้าเจ้าของนี่แหล้ว
โอ้หมาแห้งเนาะครับเนาะ นี่ครับหามาเองเลยนี่เฮ็ดปวกไก่น้อย แม่เขาเฮ็ดจังไดกินแม่ยังแซ่บเฮ็ดปวกไก่น้อย
ผัดกิน
ผัดกิน
ผัดกินหมกกินผัดกิน
หมกกินผัดกิน
แม่
โอ้
แซ่บเลยมันหอม
มันหอม เก็บใหม่ๆมากแล้วมา
เย็บเด็ดน้ำบ่ทันตอนนี้มัน
แต่งให้ ไก่มันหน่อยแล้วแม่เนาะบ่แม่นไก่ใหญ่
แม่น บ่แม่นเฮ็ดปวกไงบ่เฮ็ดปวกน้อย
ครับผมโอ้คันเป็นไก่ใหญ่ก็สิดีไปนี่
แม่น
นี่ไผมักรุ่นไก่หน่อยครับเอาไปหมกกิน แบบแซ่บๆเอาครับขอบคุณครับแม่มันมันครับ
จ้า
บาทนี่ลาดฟาดเลยท่านนี่โอ้ แจ็คเฮ็ดแจ็คแมงกิโน่นวะครับทางนี้ <laughs> ได้ยังละพ่อ เฮ็ดละโงกวะหรือเฮ็ดละงาก <laughs> บ่เอาเด้อดิแม่วะ เฮ็ดละโงกครับนี่ละ พูน โอ้ ถุงแยกบาทแล้วครับนี่
ถุงละร้อยบาท
ถุงละร้อยโอ้ยังมีอยู่ครับ แม่งกินโน่นเฮา
นี่
เอาไปตำ
บ่ย้อนไปไต่ที่นู่นแดงให้หลงอยู่นี่
ครับผม
พวกพวกตำรวจมันอยู่ดี
อยู่กกลำดวนนี่พ่อโอ้ ปุ่นข้างบีลาดฟาดเลย แมงกินูนมาใหม่ๆยังเป็นอยู่ตัวนี้
นี่ก็ได้ร้อย
ถุงละร้อยละร้อยเลยบ่ครับ อืม
เอาตัวนี้ออกใส่
นี่ครับ ถุงละร้อยครับแมงกินูน ฟาด
บอก
หามาใหม่ๆเลยตัวนี้
แมนค่ะ
อุ้ยคืองามมากเลย
งาม
เห็นยังล่ะครับนี่
เฮ็ดละโงกค่ะ
เห็ดลูกโงก นี่ครับเห็ดลูกโงก ถาดระยะบาทครับตัวนี้
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบนี่แหละครับ
บ่ได้มันมีสองดอก
ราคาเดียวกันนี่บ่แปดสิบ
แปดสิบค่ะบ่จ้ะบ้านนี่ก็ห้าสิบ
ห้าสิบแดงๆกับห้าสิบบ่
อันนี้แปดสิบค่ะ
แปดสิบ โอ้นี่แบบบานแบบหยังก็มี อันนี้เห็ดหยังครับนี่
เฮ็ดกอใหญ่จ้ะ
เห็ดกอใหญ่ปาด
เฮ็ดคน
คุณ
กอใหญ่
เริ่มต้นที่ห้าสิบบาท
แม่น
ห้าสิบแปดสิบ ร้อย ร้อยห้าสิบเนาะ
จ้ะ
นี่ครับอันนี้เห็ดหยังนี่
อันนี้เป็นเฮ็ดม่วงค่ะเฮ็ดดินเฮ็ดเฮ็ดนางแหล่
เห็ดรวม อืม
ห้าสิบสี่สิบก็ให้
โอ้ ฟังคุณห้าสิบสี่สิบก็ให้ ลาดฟาดเลย อันนี้ก็มีความแกงเลยตัวนี้เป็นชุด
แม่ค่ะเฮ็ดเพาะเพาะฝ่าย
เห็ดเพาะฝ่ายอ่อนๆ ชุดละกี่บาทครับ
ร้อยห้าสิบ
ชุดละร้อยห้าสิบแถมผักให้พร้อมบ่ <laughs> แถมผักให้พร้อมนี่แหละครับแม่ค้าคนงามทั้งผิดแล้วครับนี่ ลาดฟาดเลยเด้อเห็ดมีครบถ้วนเลยทุกเห็ด อยากเห็นยังก็กินบาทนี้มีทางผีต่อครับบาทนี้ ทางทางผีต่อเป็นหน่อไม้
หน่อไม้นั่งดินก็มีตัว
หน่อไม้สุกหน่อไม้ดิบมี ต้มไม้พร้อมก็มีบ่แม่
ฮะ
แบบต้มไม้เจ้าบาทครับ
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบห้าสิบแบบนี้ละแม่
อันนี้ก็ห้าสิบตัวนี้จังร้อยหนึ่งนั่งดินนี่
อ๋อตัวนี้ร้อยหนึ่งเฮ็ดเอ้ย มันพันยังแม่
หน่อไม้ซี่หิมซี่เฮาจริง
หน่อไม้หิมเซ่ห่วย
หน่อไม้ไผ่น้ำ
ไผ่น้ำไผ่หยังนี่ครับโอ้นี่ ห้าสิบห้าสิบนี่ร้อยหนึ่ง ตัวนี้ห้าสิบพร้อมกิน
ร้อยหนึ่ง มุกมุกละสิบ
มุกก็มีมุกอันนี้วะแม่
แม่น
ห่วยมุกหน่อไม้ก็มี <laughs> มุกละสิบบาท ห่วย
พร้อมกินเลย
พร้อมกินเลยมุกละสิบบาทนี่ครับนี่นี่ แม่ค้า <laughs> เป็นแต่แซ่บแห้งว่าสันว่านี่ครับต้มไม่ไหม้ครับตัวนี้ ต้มมาแล้วก็มาขายเลยเนาะแม่เนาะ โอ้ อันนี้เฮ็ดหยังครับแบบนี้
เฮ็ดเพิ่งเข่าจ้ะเฮ็ดเพิ่งเข่า
เฮ็ดเพิงเขาจักบาทครับแบบนี้
ห้าสิบบาทจ้ะ
ห้าสิบบาทด้วยกันโอ้ นี่ห้าสิบห้าสิบเลย ต้มก็มีมาให้กัน
หนึ่งจ้ะพร้อม
หนึ่งมาพร้อมกินด้วยกัน
จ้ะ
นี่ละไผมาก้อนทอด ศูนย์โคบตาตะการ บันย่างสะเดาเลยบันย่างสะเดามาครับเฮ็ดลาดฟาดเลยด้านซ้าย นี่ครับลาดฟาดเลยนะครับผมนี่
เอา
แบบนี้เห็ดหยังครับตัวนี้
อันนี้เฮ็ดไข่ค่ะ
เห็ดไข่
แมน
ที่ว่าไปตำป่นบ่ครับแม่โอ้นี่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 ถาดจักบาทแม่เห็ดไข่นี่
แมนจ้ะ เฮ็ดไข่ ถาดละสองร้อยถาดละร้อยจ้ะถาดละห้าสิบ
ถาดละสองร้อยงดงามๆนี่ถาดละสองร้อย สองร้อยสองร้อยอันนี้ถาดละ
อันนี้ถาดละร้อยอันนี้ห้าสิบ
ร้อย ขนาดห้าสิบ
ช่วงนี้ห้าสิบสี่สิบค่ะ
ซุ่มนี่ห้าสิบสี่สิบเฮ็ดละง่วงแล้วแม่
เฮ็ดละโงกอันแปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทโอ้ลาดฟาดเลย เบิ่งเอาเด้อจะเฮ็ดหยังแหน่เป็นเฮ็ดหยังบาดนี้
อันนั้นเฮ็ดเพิงขมจ้ะ
เฮ็ดเพิงขม ถาดจักบาทแม่เพิงขม
ถาดละสี่สิบค่ะ
สี่สิบ สี่สิบสี่สิบ
สามถาดร้อยก็ให้
สามถาดร้อยก็ให้ นี่ครับลาดฟาดเลย บรรยากาศทางริมทางครับพี่น้อง คึกคัก โอ้ย่าไปหอดพุ่นเลยครับพุ่น ซื้อขายของแคล่วแห้งมือนี่โอ้เก็บใหม่ๆเลยบ่แม่
ค่ะแม่นแม่นแม่พวกกระปอก
โอ้ กำลังปอกใหม่ๆสดๆเลย
แม่นแม่นไม่ไม่สดๆลูก
ขายจักบาทแม่ใหม่ๆนี่
ห้าสิบลูกหลานแต่ว่าแม่กันบ่ทันได้ปอกแล้วบ่ทันได้พ่อ
ห้าสิบบาท โอ้
คนหาละหา
<laughs> ปอกไปเรื่อยๆ <laughs> ตัวนี้ละแม่ตัวต้มแล้วล่ะ
แม่นลูก ห้าสิบบาทสี่สิบก็ได้อยู่ลูกลดได้
ห้าสิบคือกัน สี่สิบก็ได้โอ้ ช่วงนี้จักหน่อไม้จักเห็ดออก
ลดได้ แม่นเฮ็ดหอก็มีตัวลูกหลาน
เห็ดพอก็มีถุงจักบาทแม่
สองร้อยจ้า
สองร้อยก็ลดได้ลูก
ข้างนี้ถุงละสองร้อย
จ้า
พอไปแกงเลย
แม่นค่ะที่นู่นหน่อไม้ต้มข้าวบ้าน
โอ้ ที่นู่นหน่อไม้ต้มบักนาวล้าน นี่ครับถุงละสองร้อยพร้อมพร้อมกินเลย
ค่ะ
พร้อมไปแกงกิน
พร้อมไปแกงบ่แม่นพร้อม
<laughs> ครับพร้อมไปแกงกิน <laughs> เป็นแต้มซ่อนนะแม่เนาะโอ้หลายแห่งหลาดฝาดเลยของปลา
ค่ะ ค่ะ เฮ็ดกำลังออก
เห็ดกำลังออกใหม่
จ้ะ
โอ้หลายรุ่นหลายยี่ห้อ
ขอหน่อไม้ต้มจ้าไก่บ้าน
ห่วย มีฮอต ไก่ก็มาวันนี้ โอ้ว่ามันไก่ป่าเป็นตัวนี้ ไก่บ้าน
ไก่บ้านว่ามันไก่สวนยางได้
ว่ามันไก่ป่าครับผม <laughs> ไก่บ้านว่ามันไก่สวนยางเด้อ นี่ครับ
เฮ็ดขอเฮ็ดเผือง
เห็ดพอเห็ดเพิง ถาดละจักบาทนะครับทางนี้
เฮ็ดเผืองจานละห้าสิบค่ะ
จานละห้าสิบห้าสิบ
เดี๋ยวลงของแม่
ไปมาเห็ดป่าเห็ดดินเห็ดแบบไก่หน่อยๆเห็ดปวกไก่หน่อย
บอกไก่น้อย
หมูจักบาทแล้วแม่นี่
ห้าสิบบาท
<laughs> หมูละห้าสิบบาทครับเห็ดปวกไก่หน่อย ไก่หน่อยห้าสิบบาทไก่ใหญ่ละแม่
ไอ้ไงมีตามนี่ก็เก้าบาท
เศร้าบาทห่วยตัวนี้พอเอาอยู่เด้อนี่เศร้าบาท ไปมาไก่ใหญ่ แบบนี้ละแม่
อันมีร้อยหนึ่งมีห้าสิบค่ะเฮ็ด
อืมมีร้อยหนึ่งมีห้าสิบเห็ดเผิง
เฮ็ดไข่จุ่มๆมันจังร้อยสองร้อย
ครับผมพี่บ่แม่นี่บ่
แม่นั่น
อืมตัวนี้ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งค่ะงาม
แบบต้มละแม่จักบาทครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทอุ้ย เต็มกระตาเลยตัวนี้หามาใหม่ๆเลยตัวนี้
อืม
หามือเศร้านี่ตัวนี้
แม่นหามาใหม่ๆ
ว่าแม่นเอาหมอแม่ไปไต่เอาบ่แม่
ก็ได้ใจ
ถ้านี่ก็เฮ็ดไข่เฮ็ดหยังถาดละสองร้อยได้แม่เฮ็ดไข่
แม่นจ้ะ
โอ้ยไปตำน้ำพริกครับแบบนี้ ตำแจ่ว ถาดละสองร้อย โอ้เก่งแห้งครับไปหาเอามาได้นี่ อยู่ในป่าพุ่นละ พุ่นสดสดใหม่ๆ กำลังย้ายถาดเลย <laughs> โอ้ยไข่เซ่ตัวนี้เต็มกระตาเลย นี่ครับ อืม อันนี้ แนวต้มก็มีหน่อไม้ปลาแดกก็มาอันนี้ยังครับตัวนี้
มีหมูค่ะ
ลาบมีผูกถุงกี่บาทครับ
ถุงละเก้าค่ะสามถุงห้าสิบ
สามถุงห้าสิบเอาไปแกงใส่หน่อไม้พอดี
ค่ะ
<laughs> นี่ครับ คุณ ลาดฟาดเลย โอ้หลายแห่งครับเห็ดปวกไก่น้อยเห็ด
ใช่ค่ะ
เห็ดไข่ขายจะบาทครับตัวนี้ห้อง
แปดสิบ
แปดสิบลายว่าเห็ดยังครับนี่
อันนี้เฮ็ดดินลังเถื่อเฮ็ดคอ
เห็ด เห็ดดินเห็ดกอ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบ
จ้า
อ๋อนี่ครับพวกนี้แหละครับ
ห้าสิบก็กัน
ห้าสิบคือกัน แบบเนี้ยนี่
เฮ็ดทานค่ะเก้าบาท
เห็ดทานเศร้าบาท ใครมากินเห็ดทาน เศร้าบาท นี่ ยกแก่งเลยทางนี่โอ้ยลายแห้งครับพี่น้องทางนี่ก็ได้ จุดจีก็มีมา แค่บาทครับจุดจีเฮา
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท คุณ เนี่ยค่ะ จุดจีห้าสิบบาท นะครับเป็นกองกองถุงละห้าสิบห้าสิบ อืม เมาเลยตัวนี้
แม่ค่ะ
แค่บาทครับ
ก็ร้อยห้าสิบค่ะ
ถุงละร้อยห้าสิบ เหมาหมดเลยตัวนี้ โอ้ <laughs> เนี่ยเราก็สิมากแห้งครับเมาหมดเลย
สาว
<laughs> ครับผม อืม มาแล้วครับผลไม้ปลาหากินยาก มะแงวบอกครับเพื่อนว่า
แม่นค่ะ
<laughs> มักแงวครับหรือมะแงวนี่แหละ มัดแจ้บาทครับนี่
ห้าสิบจ้า
มัดละห้าสิบครับพี่น้อง ของกินหากินยากเด้อบักแงวนี่ ไม่ได้กินง่ายๆได้อาหารสั้นสูงเหมือนกัน อาหารปลาหากินยากนะครับ แดงๆเลย ปวด ลาดฟาดเลย
เงินมึงมาซื้ออีหยัง
จักเห็ดจักหยังเด้อพี่น้องหลายแห้ง บักแงวมัดละห้าสิบผุนกำลังผลิตอยู่ผุนก็มีมา โอ้ย <laughs> เป็นถาดแล้วครับ
เก้าบาท
เศร้าบาท กลัวสีขึ้นมาได้กลัวสีรวบรวมมาได้เด้อ มองง่ายต้นไม้ต้นสูงบักแง่วนี่อาหารสั้นสูง นี่ ปูนท่านี่ก็หน่อไม้ลาดฟาดคือกัน <laughs> กองแค่บาทครับหน่อไม้เฮา
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทล้วนๆเลยครับนี่ ลาดฟาด มักนอใดก็เลือกเอาบัน หน่อไม้เฮา ปูนกำลังจักให้ก็มี แบบต้มมีแบบดิบมีห้าสิบห้าสิบล้วนๆเลย
เฮ็ดปวกแค่น้อย
เห็ดปวกไก่น้อย ไก่น้อยไก่น้อยไก่น้อย
ว่า
ถาดละห้าสิบบ่แม่
แม่น
โอ้ อุ้ย กำลังเศร้าอยู่กับมี่
<laughs> เปล่า
หาเองเลยบ่ยาย
เนี่ย
โอ้
หา
คือเก่งนะครับ หาเองมาขายเองบ่อมบาดนี้
แม่นมาขายบักม่วงขายอัน
อืม
จุดจีจุดอันโปมมันหันเบิดแล้ว
ขายหมดแล้วห่วยมากว่าท่านกุจี
แม่ ที่โปม
จิโปมก็มีโอ้ เหลือแต่เฮ็ดบวกไก่น้อย
ยาแต่เฮ็ดปวกน้อย
หามาเองเลย
แม่น
นี่ครับหามาเองเลยนะครับคุณยาย
หาอยู่เฮือนหน้าเจ้าของนี่แหละ
โอ้หมาแห้งเนาะครับเนาะ นี่ครับหามาเองเลยนี่เฮ็ดปวกไก่น้อย แม่เขาเฮ็ดจังไหนกินแม่ยังแซ่บเฮ็ดปวกไก่น้อย
ผัดกิน
ผัดกิน
ผัดกินหมกกินผัดกิน
หมกกินผัดกิน
แม่
โอ้
แซ่บเลยมันหอม
มันหอม เก็บใหม่ๆมากแล้วมา
เจ็บเด็ดน้ำบ่ทันตอนนี้มัน
แต่งให้ ไก่มันหน่อยนะแม่เนาะมันเป็นไก่ใหญ่
แม่น ว่ามันเฮ็ดปวกไงว่าเฮ็ดปวกหน่อย
ครับผมโอ้ คันเป็นไก่ใหญ่ก็สิดีไปนี่
แม่น
นี่ไผมักรุ่นไก่หน่อยครับเอาไปหมกกิน แบบแซ่บๆเอาครับขอบคุณครับแม่มันมันครับ
อ่า
เทิงเห็ดเทิงหญ้าฟังนี่หญ้า จักมัดร้อยพ่อทั้งนี่ แปดมัดร้อยโอ้ มัดบักใหญ่เลย ปลูกหลายไร่วะพ่อ ปลูกเศร้าไร่ ปาด คุณ ใครอยากได้หญ้าให้งัวกินให้ควายกินครับนี่ของฝากของฝาก แปดมัดร้อย โอ้ มีเบอร์โทรว่าหรอพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่หกศูนย์
สี่หกศูนย์
ห้าสองหกหนึ่งครับ
ห้าสองหกหนึ่ง
ครับ
อยู่บ้านไหนพ่
ย่างกระเดาครับ
อย่างกระเดา
ครับ
ย่างสะเดานี่ครับย่างกระเดานั่นละ บางคนก็ว่าย่างกระเดาเพิ่นว่า <laughs> นี่ครับแปดมัดร้อยของพ่อเรา ปลูกยี่สิบไร่ นี่ละ ของฝากงัวควายเฮา